สวัสดีค่ะ คลิปสั้นวันนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า คนนี้ชื่อนี้เขาอยากพูดอะไรกับคุณนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามคนนี้ชื่อนี้เขาอยากพูดอะไรกับคุณคะนึกถึงชื่อของเขาแล้วก็เรียกชื่อเขานะคะกองที่หนึ่งคนนี้ชื่อนี้เขาอยากบอกกับคุณว่าเขาเสียใจมากๆในการกระทำคำพูดที่เขาทำให้คุณเสียใจรู้สึกผิดมากๆเลย และตอนนี้เขาก็มีการไปปรึกษาหารือกับคนอื่นนะคะ เรื่องของคุณด้วยนะว่าเขาจะทำยังไงดีนะจะพูดยังไงดีจะแสดงออกนะกับคุณยังไงดีให้คุณยกโทษให้อภัยให้กับเขานะคะกองที่สองคนนี้ชื่อนี้เขาอยากพูดอะไรกับคุณอยากบอกอะไรกับคุณนะคนนี้ชื่อนี้เขาอยากบอกว่า ในนะสิ่งที่คุณทำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของการกระทำนะอะไรบางอย่างคุณนะอย่าท้อถอยนะนะสู้ๆนะนะเป็นกำลังใจให้นะอีกไม่นานคุณจะได้รับความสำเร็จได้รับเอ่อความที่แบบว่าชัยชนะเนี่ยนะคะคุณจะได้รับมงกุฎตรงเนี้ยคือแบบว่าอย่าหยุดนะอย่าหยุดทำนะจงทำต่อไป อย่าท้ออย่าถอยนะอย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังเขาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคนนี้ชื่อนี้เขาบอกนะกองที่สามคนนี้ชื่อนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเขาอยากบอกว่าอีกไม่นานแล้วนะคะคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะจะมีในเรื่องของโชคลาภนะการติดต่อในเรื่องของธุรกิจการงานคุณจะได้เดินทางไกลนะไปทำงานต่างประเทศหรือว่านะสิ่งที่คุณทำธุรกิจการงานที่คุณทำจะได้รับความสำเร็จนะคะนี่นะคะได้ชัยชนะได้รับความสำเร็จได้รับการชื่นชมสรรเสริญยินดีนะคะจากบุคคลรอบข้างนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ